ทุกคนครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ข้าวสารอาหารแห้งครับ ที่เราจะนำไปตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ในวันพรุ่งนี้กันครับ วันที่ สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนี่ครับ ก็จะมีน้ำมีขนม เดี๋ยวข้าวแล้วเราก็กำลังจะกรอกกันครับกรอกใส่ถุงพลาสติกครับ เพื่อจะ ถวายพระคุณเจ้า แล้วก็พระคุณเจ้าก็จะนำไป ให้กับสาธุชนตามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราครับนี่ครับ ชุบ ทุกคนครับเราก็จะมากรอกข้าวสารใส่ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อจะเอาไปตักบาตรพรุ่งนี้เช้านะครับ วันที่สิบ นี่ครับสิบสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ นี่ครับ ยางของเรา รีดลงออกให้หมดครับ นี่ได้แล้วครับหนึ่งถุงครับทุกคน
ถูกนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมสาธุ
พร้อมหรือยังครับพร้อมขอเสียงสาธุกา ร ถ้าพร้อมสวดธรรมจักรขอเสียงสาธุการ ถ้าพร้อมสวดธรรมจักรขอเสียงสาธุการ
เอกังสมัยังภะคะ มิคตาเยตาระ อามันเตสิตเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเต โอ ตุชนิโกอนาริโยอนาถสัญญิโตโยจายัง ถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวา ยังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานาย ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโส นปิตเวทุกขนิโรธคามินีปฏิ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในประรำพิธีนะครับทุกคนนี่ครับ องค์พระประธานของเราก็จะอยู่ตรงกลางมุมนี้ครับ นี่ครับ ทั้งหมดก็จะมี หนึ่งหมื่นรูปนะครับ เนื้อนาบุญของเรานะครับนี่ที่จะให้สาธุชนประชาชนได้ร่วมกันตักบาตร สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและครอบครัว จะบอกว่าเป็นภาพบุญที่ปลื้มใจที่ประทับใจมากเลยครับที่มีวันนี้เป็นวันดีสิริมงคลนะวันที่สิบสิงหาคมปีหกสิบแปดนะครับ ที่เรามีโอกาสได้มาร่วมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและครอบครัวนะครับ เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับขอให้ทุกคนพบแต่ความดีและมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาสมหวัง กันทุกคู่ทุกนามทุกคนกันนะครับกัลยาณมิตรทุกคน นี่ครับ
การรับบิณฑบาตนะครับ
ครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ นี่ก็จะใกล้สว่างแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา อ่าอีกห้านาทีครับก็จะหกโมงเช้าครับนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศภาพบุญที่น่าปลื้มใจครับสาธุชนมากมายหลั่งไหลกันมาครับโอ้โหครับนี่ครับ บริเวณจุดที่จะตักบาตรกัน ก็จะเป็นสายสามนะครับทุกคนนี่ครับ ดูนะครับ นี่ แล้วก็จะจับจองหาที่นั่งบริเวณนี้ครับ ครับผู้ตัง สาธุชนครับ มากมายเลยครับโอ้โหคึกคัก ยาวไปถึงโน้นครับ
暨施斋供养万僧大法会。那在仪式开始之前呢，我们邀请各位来宾、各位佛友呢，先收摄身心，先收摄我们的身口意，暂时安住身心，放下。
หกโมงสิบห้านะครับทุกคนนี่ครับสาธุชนก็พากัน จัดเตรียมหาที่นั่งกันอย่าง คึกคักมากมายครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ นี่ครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน ข้าวสารอาหารแห้งภัตตาหารที่เราจะเตรียมถวาย ตักบาตรพระเมื่อรูปกันนะครับอืม นี่ก็จะเป็นข้าวสารครับนี่ครับ นี่ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ความศรัทธาของชาวพุทธมหายานที่ว่า ตักบาตรกับพระหนึ่งพันรูป จะมีพระอรหันต์อยู่หนึ่งรูป ทำให้มีชาวพุทธ ทั้งทางจากในและต่างประเทศ มาร่วมงานปีละหลายหมื่นคน เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลต่อชาวหาดใหญ่ทั้งด้านเศรษฐกิจและจิตใจ
และรู้สึกยินดีที่ได้เห็นการรวมตัว ของเหล่าพุทธบริษัทสี่ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้อย่างเนืองแน่น เศรษฐกิจ และสังคม ผมมีความเชื่อมั่นว่างานในวันนี้ จะสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ชาวไทยพุทธในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อสานจิตไปสู่ความเข้มแข็ง
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปครับ เอเตมยังพันเต
เอเตมยังพันเต
สุจิระปรินิพพุตังปิ
สุจิระปรินิพพุตังปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
มังพุทธมามะกัง
มังพุทธมามะกัง
สังโฆทาเรตุ
สังโฆทาเรตุ
อัจฉตะเก
อัจฉตะเก
ปานุเปตัง
ปานุเปตัง
สรณังคตัง
สรณังคตัง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว
กับทั้งพระธรรม
กับทั้งพระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัยที่ศรัทธาในพระรัตนตรัย
มีศรัทธาในพระรัตนตรัย
ตั้งใจรักษาศีล
ตั้งใจรักษาศีล
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำอาราธนาศีลห้าเรียนเชิญสาธุ วิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ
และเป็นเนื้อนาบุญแห่งเราทั้งหลาย ขอให้ทุกท่าน ทำให้ถูกหลักวิชา ก็เป็นทางมาแห่ง หลับตาเบาๆ
เอาของอะไรตังวางจริง
พอสบายสบา ย
นี่นี่อันนี้อันนี้นี่อะไรก็กลางวันเดียว
ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ
โอ้หนังกูหาตัวอยู่เลย
ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย
诸位善信大德，我们将食物供养给续佛慧命的僧众们，以便他们修行证悟佛法。
อิมานิ มายัง ภันเต
มะยัง ภันเต
จตุปัจจยาทีหิ
จตุปัจจยาทินิ
สะปาริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทีหิ
จตุปัจจยาทินิ
สะปาริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
And necessities as Sanghadana.
To all monks gathered here.
To all monks gathered here.
Venerable monks,
Venerable monks,
please accept.
Please accept
these alms and necessities.
These alms and necessities
as Sanghadana.
As Sanghadana.
ในครั้งนี้ ขอบุญกุศลนั้น จงดลบันดาลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงาน ในธุรกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ปราศจากทุกข์โศก สุข และมรรคผลนิพพาน และมรรคผลนิพพาน ขอให้ประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้ประเทศชาติบ้านเมือง ร่มเย็นเป็นสุข ร่มเย็นเป็นสุข ทุกคนรู้รักสามัคคี ทุกคนรู้รักสามัคคี มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ความปรารถนาทั้งปวง ขอให้ความปรารถนาทั้งปวง ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผลสำเร็จ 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 จงทุกประการเถิด จงทุกประการเถิด
问这些天神说：“你们为什么不一起来供养就好了？”其中一位天神说：“我排队很久才供养到你，我供养到持戒的出家人，我可以升更高的天呢。”所以道宣律师就问。
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาจายโน จัตตารโอ ธรรมา วา ทันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสานุภโลกพยาเวราโสกาส
ตุจุปัตตวา เนกา โส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน โภ คัง วุติจยสวะ
กราบ กราบ ทุกท่านครับอีกสักครู่ท่านประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระเทพวชิรสุทธาภรณ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งหนึ่งรูปนะครับ ผ่านทางสถานี ที พี เอ็น บาย บี เอ็มจี
เนี่ยครับทุกคน
ช่องนี้ช่องเดียวครับขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านได้นั่งลงขณะใส่บาตรขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะครับนั่งลงขณะใส่บาตร
บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ที่พวกเราชาวพุทธ ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ประดุจเทพบุตรเทพธิดาในเมืองนี้
นั่งลงประนมมือขึ้นนะครับ ตอนนี้ใส่บาตร
At this time, please remain seated and refrain from
我们请诸位大德端坐合掌供养僧团的各路会上，那么大家请合掌。在还没开始供养之前呢，我们先大家合掌发愿。所谓布施前、布施中、布施后，都以清净的心为摄持。所以我们在布施前先合掌许下发愿。
Offering alms to the monastic community at this time. Please wait for the monks to finish lining up, and after we will make a resolution, you may offer the alms.
各位朋友，我们先在此呢，先合掌供养僧团。
เดี๋ยวเราจะตักบาตรกันแล้วนะครับทุกคน
We invite the lay people to please offer the alms to all the participants at this time.
这次殊胜日是，因为这个法会呢，是出家众与在家信众共同分享善法功德的机会。在这大会当中呢，信众可以有机会为信众准备供养以及其他布施，以实践布施的善行。而信众的出席，我们将设立
ทุกท่านได้ร่วมกันไม่เพียงแต่ เวลาที่ฆราวาสนะครับในช่วงนี้จะได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นกันระหว่างช่วงทำบุญนะครับ
值得做分享，是共同分享。
ได้แล้วก็รวมถึง YouTube Channel ด้วยครับ
For those who would like to join the online platform,
ตอนนี้เราก็ถึงเวลากลับกันแล้วนะครับทุกคน ได้ทำบุญแบบปลื้มใจกันแล้ว ถึงเวลาเดินทางกลับกันแล้วครับทุกคนเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับขอให้ทุกคนพบแต่ความดีและมีความสุขครับนิพพานประโยชน์ของตู่ บาย